เราต้องหาปลากัดหาเงินลุยเฮ้ย
อืม โอ้ยสีแดง
ตัวนี้สีสวยมากอะสีแดงอะ
อืม
อืมอืมอะไรอะ ไหนอะ
เฮ้ย
อะไรติดจมูกอะ
นิ่งๆนะพี่สาวหนึ่งสอง
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เบื่อจัง
โอ้ยแล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ยพี่กุ๊ก
ก็ช่วงเนี่ยไม่มีสตังค์นะสิคะ
อืม
สตังค์ก็แปลว่าเงินน่ะ
โอ้ย
พี่แสงก็ไม่อยู่ช่วยกันหาเงินเลยมัวแต่ไปติดผู้ชายอยู่นั่นน่ะ
อืม แล้ว มีรองเท้าพิเศษอะไรเนี่ย
รองเท้าหาเงินไง
อืม
เขาบอกว่าจะต้องเนี่ยดำนาเนี่ยถึงจะได้เงินหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยว โอ้ย สุดลูกหูลูกตาเลยฮะ
ใครจะไปดำได้ตอนแรกบอกว่าได้หนึ่งร้อยบาทง่ายๆแค่ดำไอเราก็นึกว่าดำน้ำเล็กๆน้อยๆที่ไหนได้ดำนา
อืม อืม โอ้ย
เฮ้ย แล้วไม่ใช่แค่นี้นะหน้าอย่างกว้าง
นั่นน่ะสิ
ฝันไปเหอะ
อืม
เสียงอะไรอะ
อืมใช่
เฮ้ย ว้าว นั่นใครมาเล่นน้ำสงกรานต์น่ะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่วันสงกรานต์นี่นี่มันเดือนกุมภา
อืม อืม
เออแล้วเขาทำอะไรอะคะ
หรือจะไปถามเขาไหม
โอ้โอเคเผื่อเป็นวิธีหาเงินแบบใหม่แบบสับ
ใช่ ใครทำอะไรอ่ะ
เหมือนซูเปอร์ฮีโร่อะไรสักอย่าง
เฮ้ยเหมือนไอ้จอห์นแมนพี่กุ๊ก
เฮ้ย คนคนคน ชินจังเหรอทำไมแต่งตัวแบบนั้นอะแต่งตัวเหมือนครึ่งบนเป็นไอรอนแมนตรงกลางเป็นซูเปอร์แมนแล้วข้างล่างเป็นซูเปอร์เกิร์ล
เฮ้ย ผสมผสานดีมากเลย
ผสมผสานได้อย่างไม่ลงตัว mix and ไม่ match เออแล้วชินจังทำอะไรอะ
อืม
ชินจังมาหาปลา
ปลาเหรอ
ใช่แล้ว
ปลาที่ว่านี่คือปลาหรือปลา
ปลากัดนี่แหละตัวละตั้งสิบบาทชินจังอ่ะจะเอาไปขายหาเงินมาให้สาวๆเนี่ย
โอ้โหปลากัดตัวตั้งสิบบาท
โอ้ย
อืม
วันนั้นน่ะเห็นร้านขายปลา ขายตัวละแปดสิบเลย
จริงเหรออุ้ยไม่ได้การละเราต้องหาปลากัดหาเงินลุย
อืม อืม
A few moments later.
ก่อนที่เราจะลงน้ำที่เราไม่รู้แหล่งที่มาเนี่ยเราต้องใส่รองเท้าบูท
อืม
เออ อืมไม่ใช่ไม่ใช่บูทแบบนี้นะคะทุกคน ใส่ดีกว่า โอเคขอยืม
โอ้ยพี่กุ๊กกุ๊ก
ไม่เห็นได้เลย
โอ้ยพี่กุ๊กมันโง่จริงเลยอะ
เฮ้ยทำไมอะ
ไปกวาดอย่างนั้นน่ะปลามันก็หนีไปหมดนะสิเขาต้องให้เห็นตัวปลาก่อนแล้วค่อยๆช้อน
อ้าว อ๋อเห็นตัวปลาก่อนใช่ไหม
อืม ใช่
เรียกปลา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลปลาโฮฮัลโหลโว้ฮัลโหล
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องไล่ๆเดินหาตามขอบนี่ก่อน แล้วก็พอเจอตัวปลาแล้วก็ค่อยๆช้อน
โอเค
อืม
เฮ้ยงั้นไปทางน้ำนิ่งๆตรงนั้นดีกว่า
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะตรงนั้นน่ะนั่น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  นั่น
ใช่ไหมน่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่จริงๆด้วยพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้โอเคจับเลยนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
ค่อยๆตักค่อยๆตัก
เฮ้ยนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ เฮ้ย ไม่ได้อ่ะเฮ้ย
ค่อยๆตักบอกว่าค่อยๆตัก
เฮ้ยเฮ้ย
มันค่อยๆไม่ทันจริงด้วยพี่กุ๊กกุ๊กตักเร็วๆได้ไหม
เฮ้ยนี่นี่ นี่เฮ้ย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 นี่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  เฮ้ย เนี่ย
เฮ้ยได้จริงๆด้วย
อุ้ย ปลากัดหนึ่งตัว
อืม
เฮ้ยเก็บเลย ต่อต่อ ต่อ อืมอยู่ไหนนะ
เฮ้ยมีปลาเข็มด้วยพี่กุ๊ก
ไหน
ตรงนั้นน่ะ น่ะ
โอ้ย
มันก็ใช่ปลากัดน่ะ
จริงเหรอไหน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 
นั่นน่ะ นั่นไงน่ะสองตัว
น้ำขุ่นแล้วอ่ะ
สองตัว
นี่ทุกคนได้ตัวแล้ว
อืม
นี่ เฮ้ย
โอ้ยสีแดง
ตัวนี้สีสวยมากอะสีแดงอะ
อืม
อุ้ย เนี่ย นี่เป็นปลากัดตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวเมียมั้งสีอ่อนๆเนี่ย
โอ้ปลากัดนี้นะคะเราสามารถหาเจอตามแหล่งน้ำธรรมชาติ
อืม
โอ้ย นี่มาแป๊บเดียวได้ตั้งสองตัวได้ยี่สิบบาทแล้ว
โอ้ยแต่ปลากัดเนี่ย
อ่ะ
เขาห้ามมาใส่ในหม้อนะพี่กุ๊ก
ทำไมอะคะ
เขาเรียกปลากัดหม้อ
เหรอ
เดี๋ยวหม้อจะรั่ว
อ๋อเออเออเออค่ะ ได้ตั้งสองตัวอืมชินจัง
ฮะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างล่ะพี่กุ๊กอะมาได้แค่แป๊บเดียวอะก็ได้ตั้งสองตัวเลยนะ
โอ้สองตัวเลยเหรอ
นี่แล้วชินจังล่ะ
ชินจัง ได้แค่สิบตัวเองอะ
โอ้ย ได้เยอะกว่าพี่กุ๊กเยอะเลย
เอ้ยทำไมหาได้เยอะขนาดเนี้ยเฮ้ยบังเออเดี๋ยวนะ เออ ชินชินชินจังเออเพิ่งสังเกตว่าเออมันแฟชั่นใหม่เหรอการที่เอากางเกงในออกมาจากกางเกงแบบเนี้ย
ก็ชินจังอยากเป็นซุปเปอร์แมนอะ
อ๋อ
เออ
เหรอเออ
ต้องเป็นใส่กางเกงในสีชมพูพี่กุ๊ก
เออซูเปอร์แมนใส่กางเกงในสีชมพูเออเออโอเคงั้นเดี๋ยวพี่กูหาตรงนี้นะและชินจัง
พี่สาวอะหาตรงนี้แหละเดี๋ยวชินจังอะจะไปทางนู้นนะอย่าตามมานะ
ทำไมอ่ะแหล่งน้ำธรรมชาติเหรอแหล่งน้ำใหม่มีปลาเยอะเหรอ
ชินจังไม่บอกหรอก <laughs>
เฮ้ยแต่ว่าเนี่ยชินจังได้ตั้งเยอะพี่กุ๊กจากแถวเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
ยังก็หาแถวนี้ต่อ
อืม
น้ำเข้าน้ำเข้าน้ำเข้า
อ๋อเสร็จสักที แต่ว่ามันรู้สึกมันรู้สึกจะกระดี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 ยังไงไม่รู้อ่ะโอ้ย
นี่ปลาอะไรตัวดำๆเมี่ยมเนี่ย
โอ้ยทำไมมันคันอย่างนี้เนี่ย
อะไรอ่ะ เป็นอะไรชินจัง เฮ้ยบอกแล้วใช่ไหมถ้ากินของดิบอะต้องถ่ายพยาธิบ่อยๆไม่งั้นอะพยาธิชัยตูดไม่รู้ด้วยนะ
โอ้ชินจังไป อึตรงนู้นมา
เออเออเออตรงนู้นแล้วนี่คือปลายน้ำแล้วขี้ไม่ลอยมาแถวนี้แล้วว่าไงเฮ้ย
ไม่รู้สิ โอ้
หืมพยาธิชัยตูดจริงๆด้วยอาการแบบนี้อ่ะ
นี่จะเป็นสังคังพี่กุ๊ก
เออเนี่ยบอกให้รักษาความสะอาด ไหนมาดูตูดหน่อยสิว่าเป็นยังไง
โอ้ย เนี่ยพี่สาวคันมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรดำๆตรงเนี้ย
อยู่ในกางเกงในอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย ยัง
เฮ้ยพี่กุ๊กจะเปิดดูจริงเหรอนะ
ก็มันก็อยากรู้มันคืออะไรอะ เอานะ
พี่สาวด้วยหน่อย
เฮ้ย
อ้า เฮ้ย นี่มันปลิงชายตูดเฮ้ย
แถวนี้ปลิงมันเยอะกลับเลย
เฮ้ยหรือเป็นแผนชินจังอยากให้เรากลับก่อนพี่กุ๊กกุ๊ก
นั่นน่ะสิขี้โม้จริงๆหืมชินจังอย่ามามั่วเลยอยากจับปลาคนเดียวละสิงั้นพี่กุ๊กกุ๊กอ่ะจะโชว์ให้ดูว่ามันไม่มีปลิงจริงหรอกไอ้ที่ดำๆอ่ะเป็นแค่ปลาสีดำ
หรือไม่ก็เนี่ยผลไม้จากต้นไม้นี่ก็ได้ไม่รู้
อืมนั่นน่ะสิมา
ดูโอ้ยน้ำออกจะใสขนาดนี้พี่กุ๊ก
ดูนะว่าน้ำสะอาดเป็นบุญตาอืม อืม อืม อืม
อีน้ำสกปรกมากๆเลยพี่สาวทำไมไปล้างหน้างั้นน่ะ
เป็นไงบ้างพี่กุ๊กกุ๊ก
สดชื่น
เฮ้ยชินจังเห็นเหมือนกันไหมน่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรเหรออะไรเหรอ ก็สดชื่นดีไงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรติดจมูกอ่ะชินจังเห็นไหมน่ะ
อย่าบอกนะว่ามันคือ ปลิงอ่ะ
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
อะไรติดจมูกอ่ะไหนอ่ะ
ปิง ปลิงเข้ารูจมูกแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
ฝั่งไหนฝั่งไหน
อีกฝั่งนึงอ่ะ
ฝั่งไม่เห็นเลยอ่ะมันขยับไงอ่ะ
เอาไงดีอ่ะ
ชินจังดึงอ่ะดึงอ่ะชินจังดึง
ใช้มือดึงใช้มือดึงเหรอมันดึงไม่ได้มั้ง
เร็วเร็ว ชินจัง
อยู่นิ่งๆสิ
ทำยังไงดีอ่ะ
อีชินจังไม่กล้าจับอ่ะมีอะไรช่วยไหมอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
เฮ้ยชินจังเอาเนี่ยนี่
เออเออโอ้
ครีมหนีบครีมหนีบ
โอ้
เฮ้ย
ชิมหนีบเหรอ
เออ
มามา นิ่งๆนะพี่สาวหนึ่งสอง
เฮ้ยชินจังเป็นลมแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
ชินจังเป็นลมไม่หรอกแต่คนที่เป็นลมอะควรจะเป็นฉันหรือเปล่า
เฮ้ย
เลือดเข้ามา แหล่งน้ำนี้มีปลิงจริงด้วยรีบไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย